เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ในเวอร์ชัน 0.5.6 ทำไมเป็นเวอร์ชันนี้ครับเพราะว่าผมจะเล่นกับพี่ได้สะดวกนั่นเองเนาะ ชมพู่เรื่องไหนอ่ะ ของอ้วเป็น PVP นี่ในนี้มีอาหาร
หรอเขาไม่มี
เนี่ยมีแป๊บนึงเดี๋ยวขอเลือกก่อนเอาเป็น อันไหนอ่ะเอาเป็น
ตรงนี้มีรางรถไฟ
รอด้วย
เขายังเร็วอะ
โอ้โหรู้ power lane ใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวบอกนะ
แวนไปเร็วมากคุณผู้ชม ไปเร็วสุดๆเลย
แกลงมาทางไปประตูดิ
เนาะ
เออ เสร็จแล้วก็เหยียบ
ตรงนี้ใช่ปะ งั้นไปตรงขึ้นไปข้าง
มันจะมีข้างบนกับข้างล่าง
ข้าขึ้นไปข้างบนหน่อยมีอะไร
เดี๋ยวข้าดูข้างล่างนะ อ๋อ ข้างล่างมีทางโค้งสวยมาก แต่ว่า
เฮ้ยข้างล่างเป็นไอ้นี่เอ้ยข้างบน พูดผิด ข้างบนเป็นที่ให้ทุกคนชมอ่ะ
หรอ ตรงนี้ก็มี
พร้อมยัง
ยัง
เขาออกมาแล้วนะ เดี๋ยวข้าต้องไปอยู่สีแดงนี่ว่าลืม แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มีทางประตูบันได
พร้อมยัง
ยัง จะรีบทำไม เฮลโล
ไหน เดี๋ยวข้าไปอยู่ไฟสีแดงก่อน พร้อมยัง
แอร์เริ่มเย็นแล้ว
อุ้ยข้าตาย
ฮะ พร้อมยัง
นะ
ฮะ
ยัง
เปิดโหมดมีซอมบี้ด้วยชมพู่
แป๊บนึงข้ายังไม่ได้เปิด
ก็เปิดสิ
เปิดตรงไหนอะ
ไม่ใช่ เล่นมาครับจนลืมแล้วมั้ง โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอพี่ก่อนพร้อมยัง
พร้อม
ไปอย่ายิงแม่ม เอ้ยเชี่ยใช่ไหมเอาไปกินไปนี่ ไม่ ไม่ แล้วก็นี่ ให้ PVP กันอย่างเดียว แรงมากพูดเลยไม่ได้แดกกูหรอก
อะไรวะเอาธนูมาจากไหนวะเนี่ย
ฮะ ชมพู่เดี๋ยวมาเอาแอปเปิลทองด้วย เดี๋ยวข้าโยนไว้ให้ฝั่งสีน้ำเงินนะเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นที่สุด เป็นเซิร์ฟ PVP เย่เราเอาชนะพี่ได้ ออกทำไม
ยังไม่ได้ออกเลย บ้าดิ
อาจจะโอเค แบบหนึ่งกูล็อก เฮ้ย ตึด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  โอเคนะครับเห็นพี่เล่นแบบว่าเซิร์ฟที่หน้าแม่งโคตรอยากเล่นเลย ขอพี่มาเล่นด้วยแม่ม
มันยังไม่ได้เล่นกันเลย
ทำไม
แต่เซิร์ฟมัน ก็ดีอะ
นั่นดีแม่งโคตรดี เดี๋ยวเรามาเล่นกันเนาะ โอเค เข้ามาแล้ว สแลปหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมันไม่ค่อยเห็นเยอะ
เจ้าอยู่ไหน เอ้าไอชิบหาย ห่วยเอ้ย